ปิดแล้วพี่ยศเอาออกแล้วนะ
ตัวเตะ เพื่อนตัวเตะ
โตเตะ
เบื้องหลังหนังดี MONO Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับหนังเรื่องอีสานตุ๊ดซี่ Part 2 ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ หลังจากที่แก๊งกระเทยเฒ่าครับได้พาเด็กเข้ามาประกวดในกรุงเทพอะครับ ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่าหนังอีสานเรื่องนี้จะมีครบทุกรสจริง ๆ
กัด ปล่อยมือไม่ได้นะมึงเนี่ยฮะ แต่งหน้า คือกันเป๊ะเลย เป๊ะเลย คือกันเป๊ะ กูให้แต่งหน้านางงามมันเอเลี่ยนนี่นี่
บ่งามบ่
บ่งาม
ไปนะ
<laughs> <laughs> <laughs>
<laughs> <laughs> <laughs> <laughs>
<laughs> <laughs>
แม่ใครเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าเรื่องราววุ่นวายเนี้ยเกิดขึ้นจากอะไรอะครับ แล้วมันจะไปจบกันที่ตรงไหนครับ ก็ไปติดตามกันได้ในหนังเรื่องอีสานตุ๊ดซี่ Part 2
ไม่ได้อยู่
เข่ายังอยู่ในเบาะอยู่
ไม่อยู่ได้หนูมันเอามือลงนิดนึงไม่เจ็บ